เนาะนายโรงเรียนอยู่แล้วเนาะ แม่นครับ
เปลี่ยนลูกหมากปีกนกบนล่าง T F R
ผู้ใดมาคือหันลงมาหน่อย ว่ารถไดโนโม และจากซาหน่อยกับผู้ใดเห็นครับ
มันบ่ดีก็เปลี่ยนได้เลย
ก็
เออ
เปลี่ยนรถเนาะซั่นมันสิรถแล้วแหม
เออ ลูกหมากคันชัก
อืม
เปลี่ยนได้ อันใดบ่ดี
เออ โอเคเปลี่ยน
ผมไปยิงโทรมาหนึ่งหัน หมอน
เบิ่งฝีมือแล้วบ่น่ากลัวปานใด
ปีกนกล่าง ลูกหมากล่าง
โอ้ เนี่ยครับเนี่ย
แน่นแห้ง
สิไปดำหน้ามึงบ่ได้ยินบอกกู บักหอยแล้วพะนะเอาอยู่พุ่นมึงเรื่องหอยพุ่นบ่
เราใส่สารจังซั่นน่ะ
ฮะ
เราใส่สารจัง
เอ้ย โอ้
เจ้า
ลูกหมากไหม
รับปากให้เราอยู่แล้ว ไปแล้วเนาะ หูอยู่นอนแล้วเต่าห่มจะไปว่า ปากว่าเอาเหมือนกับว่าจังสิเว้ย
ใส่ลูกหมากปีกนกบน อันนี้สิเปลี่ยนบูทพร้อมเด้อ
เออ วุ่นหยัง
บูทหูโชคหลัง
โอ้เออ
ขันน็อต4ตัว
เดี๋ยวไป
มันน่าเกลียดหม้องใดซั่นเด้หัวลั่นแหม จักหน่อยไปปล่อยแม่งเลย
หนุ่ยมาปล่อยแน่หนุ่ย
หลวมครับผม คันชักตัวสั่นตัวนอกก็หลวมครับนี่ ดังครับการนี้ปล่อยยังไงปล่อยเลื่อนมองไหม
ปล่อยเลย
ปล่อยลง โอ้ไปครับ เอาเลื่อน เดี๋ยว นี่อ่างขึ้นมาก่อน โอ้ ใส่เลยครับ
ขันน็อต4ตัว เป็นปีกนกล่าง
ยามพ่อ ย่านโยกตาย หมออะไร พ่อเราก็ตักไม่พอเลย
บ่ได้ตั้งหยังบ่
บ่
เฮ็ดคือกันเบิดซุรุ่นล่ะจ้า
แม่น ถ้าบ่กินยางบ่จำเป็นต้องตั้งครับ นอกจากสิกินยางมาก่อนครับผม ก่อนตั้งศูนย์ต้องเช็คลูกหมากก่อนครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ลูกหมากแน่นบูทแน่นทุกตัวครับคงตั้งศูนย์ได้ครับผม
อันนี้ใส่แล้วก็บ่ต้องตั้งศูนย์
ถ้าบ่กินยางบ่ตั้งก็ได้ครับถ้าบ่ดึงซ้ายดึงขวาเดี๋ยวช่างก็สิลองอีกเทื่อนึงครับผม ว่าสิได้ตั้งไม่ตั้งขึ้นอยู่กับช่างครับตัวนี้ ยกเว้นเปลี่ยนชุดบังคับเลี้ยวครับผม คันชักคันทรงเบิดทั้งชุด จำเป็นต้องตั้งศูนย์ถ่วงล้อนำครับตัวนี้ กับตั้งศูนย์ให้ช่างทั้งละช่างเขาจะตั้งศูนย์ถ้ากินยางก็ต้องตั้งครับตั้งศูนย์อีกเทื่อนึงครับผม ตัวนี้